สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดห้านะจ๊ะ ตอนนี้วันนี้วันอาทิตย์ลูกค้ามาตามหาชุดแดงงานเหยื่อปลอมกันก็ไม่พ้นตัวนี้แล้วค่ะพี่ออกไปสามชุดแล้วกับคัน แอร์เกีย X Cross Nano นะคะ แบงค์ X Cross ไปจนถึงปลายหกฟุตหกสองท่อนนะคะ ตัวนี้มีคลิปงัดเยอะแล้วแต่เดี๋ยวจะงัดให้ดูอีกทีหนึ่งด้ามจะเป็นด้ามพุดเดิ้ลนะคะ แต่งทรงไม้ก๊อกสุดเท่นะคะ ผลิต weight เดียว แปดสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่า action เด้ง งัดได้เหมือน สิบ ยี่สิบ แล้วประกบคู่กับรอก Shimano SIENNA ตัวใหม่นะคะ เบอร์ สองพัน มันสวยดีนะคะ สีมันจะเข้ากันนะคะ ดำแดง วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่าชุดเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ มีแค่ห้าชุดเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่อยากได้ชุดตีเหยื่อปลอมอเนกประสงค์นะคะ งานกระพงงานช่อน งานปลาเก๋าสบายๆนะคะ ตัวนี้หนูว่าสีมันสวยดี แล้วก็ดีไซน์เท่ ในงบไม่ถึง สามพัน นะคะ ครบชุดพร้อมส่ง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จัดโปรนะคะ มีแค่ห้าชุดเท่านั้นนะคะ เป็นคันสองท่อน แต่งัดได้เหมือนคันท่อนเดียวเนาะ ดีไซน์โคตรสวยนะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนูจัดให้แค่ห้าชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลย รอก Shimano SIENNA เบอร์ สองพัน คือตัวปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ พร้อมประกัน True Service นะคะ จะบอกว่ามันมีราคาถูกกว่านี้ด้วยนะคะ ตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีประกันนะคะ มันจะถูกกัน สามร้อย เพราะฉะนั้นซื้อมีประกันดีกว่า อายุการใช้งานอย่างน้อย ห้า ปีสบายๆนะคะ เขาก็มีประกันอะไหล่ให้เรานะคะ เราก็จะทางร้านเราอ่ะจะเน้นไปทางของที่มีประกันนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อรอกไปแล้ว ซื้อคันไปแล้วพอใช้กันยาวๆเนี่ย เกิดมีปัญหาอะไร อยากจะส่งลงส่งล้างหรือทำฝาหาย ทำขาหัก อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถส่งบริษัทได้ถูกไหม ถ้าซื้อไม่มีประกันนี่คือซื้อรอกใหม่เลยนะคะพี่ เพราะว่าบริษัทเขาไม่ขายอะไรให้เรานะ นี่ดู action ซะก่อน เพราะฉะนั้นถ้าถามหนูว่าตีปลาเก๋าได้ไหม ได้ คนที่เขาชอบคันสไตล์เนี้ย ตกไซส์หกโลเจ็ดโลมันสนุกนะคะ เซนส์ดี X Cross Nano Air Gear นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ตัวนี้มันก็เป็นตัวขายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ จัดให้แค่ห้าชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้หนู มันมีแค่สิบชุดแหละ แต่วันนี้หนูขายหน้าร้านไปก็สามชุดแล้ว เดี๋ยวน่าจะช่วงเย็นน่าจะได้อีกสองชุด ก็ไม่มีไม่เยอะของมันสวยนะคะ สองมันสวย มันก็มีไม่เยอะหรอก มันก็มีจำนวนจำกัดนะ ออกเยอะค่ะ คันเอ่อ แอร์เกีย X Cross Nano นะคะ พอมันจับคู่กับรอก Shimano SIENNA ตัวใหม่นะคะ มันก็จะสวย ลูกปืนกันน้ำเค็มนะคะ ก็ถ้าถามหนูคือ Shimano เขาได้เรื่องดีไซน์อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้นี่สวยกว่าตัวเก่าเยอะนะคะ แล้วก็ได้ประกันด้วย True Service นะ อยู่สาย พี อี สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ สวยๆ อ่ะ ป่ะ ลูกค้ามาแล้ว ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ รีบลงคลิป รีบไป ไม่น่าเกินพรุ่งนี้เย็นก็น่าจะหมดนะชุดนี้บอกไปก่อนนะสำหรับลูกค้าแฟนคลับหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะจ๊ะกด subscribe ไปด้วยนะลงคลิปใหม่ปุ๊บรีบจัดนะคะนี่ความเงานี่แบบถ่ายไกลๆนี่เห็นเงาไหม เงานี่คือเป็น blank X Cross นะคะ twist คัน X Cross เนี่ยจะต่างจากคันลายผ้าตรงที่มันคือซีรีส์ปี blank ที่ดีที่สุดของคันตีกับปลอมลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมไม่เล่นคันลายผ้าเพราะว่าคันลายผ้ามันเป็น blank ของปีห้าปีที่แล้วนะคะ มันหนักน้ำหนัก blank มันเยอะ blank คันเบ็ดอ่ะมันจะเยอะนะคะแล้วมันก็ เหนียวจริงแต่มันหนักนะคะลองสังเกตดูถ้ามีคันอยู่ที่บ้านนะคะมาลองจับพวกคันรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะสังเกตว่าเขาจะทำเป็นคันแบบ X ถัก ไปจนถึงปลายเพื่อมี sensitive แล้วก็แรงสปริงตัวที่สูง คันรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่เด้งอย่างนี้ ลูกค้าลองคันรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่เด้งอย่างนี้นะคะ มันไม่เด้งอย่างนี้เวลาเราตีเนี่ยมันก็จะสะบัดได้ไม่ไกลนะคะแต่คันรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเด้งกว่าไกด์ดีกว่านะคะอ้าวหนูจัดชุดให้นะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ พร้อมแถมสายเอ็นเจแปนเอาไปให้ด้วยจะได้ไปถึงใช้ได้เลยนะคะ ไปดีกว่าลูกค้ามาจอดรถรอแล้วสวัสดีค่ะ